มากันที่คู่ที่หลายฝ่ายจับตามองนะครับ การพบกันของ2 quarterback ที่เขาบอกว่าดีที่สุดใน generation นี้ 2 คนลามาแจ็กสันของ Ravens เจอกับทางด้านของแพตตี้มาโฮมส์ใครจะอยู่ใครจะปลิว EP นี้มีคำตอบแน่ๆครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวช่องเข้าสู่ Tocktum Pansit Talk ที่จะพาคุณไปเจาะเกาะอกกับเรื่องกีฬามากมายและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ใหญ่ inside offside หรือ ringside เพราะทุกเรื่องมีมุมคิดทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เรามาเปิดหูและดูด้วยใจไปพร้อมกันนะครับ คุณอยู่กับผมครับ Tocktum Pansit วิชยาคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นหู ดูแลคุณเองครับ พี่สุเมธสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับตั้ม
แหม่เสื้อตัวนี้นี่มันใส่แล้วดูราศีดี เหมาะจะใส่ตรุษจีน <laughs>
โอ้โหเหรอ <laughs> ใช่ สีได้สีมันได้สีมันได้
เออ โอ้นะครับผมพี่สุเมธแป๊บเดียวเองนะครับแหมเราคุยกันไปเราคุยกันมาตอนนี้เหลืออีก1เกมของรอบชิงแชมป์สายครับพี่สุเมธครับแล้วก็
อา ครับ
ผมว่าคู่นี้อาจจะเป็นคู่เอกก็ได้นะดูหลายฝ่ายจับจ้องและสนใจมากเหลือเกินครับพี่สุเมธครับการเจอกันของ quarterback ที่เขาบอกว่าถ้าเมื่อก่อนคุณเคยเผ็ดร้อนกับสตีฟยังที่เจอกับทรอยเอ็กแมนหรือว่ารุ่นกลางมาหน่อยคุณเผ็ดร้อนกับการเจอทอมเบรดี้กับแมนนิงซัดกันคู่นี้นะปัจจุบันก็น่าจะแซบได้แบบนั้นเลยครับลามาแจ็กสันกับแพตตี้มาโฮมส์
ถามว่าจะเป็นแบบเบรดี้กับแมนนิงไหมเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นในความเห็นของพี่นะเพราะว่าถ้าจะเป็นแมนนิงกับ
ครับ
เบรดี้เนี่ย ในยุคปัจจุบันเนี่ยพี่จะนึกถึงมาโฮมกับจอช อัลเลนมากกว่าเพราะว่า
อืม
สไตล์การเล่นอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าคล้ายๆกับเบรดี้กับ
อืม
แมนนิงแต่ถ้าเป็นลักษณะของลามาแจ็กสันกับมาโฮมเนี่ยถ้าเจอกันแบบเนี้ยถือได้ว่าเป็น
อืม
quarterback ผิวดำทั้งคู่ แล้วก็มีลีลาการเล่นเนี่ยก็คล้ายๆกันนะก็คือเป็น
ครับ
quarterback ที่สามารถที่จะขว้างบอลได้ดีมีความแม่นยำแต่ในเดียวกันสามารถที่จะวิ่งหลบหลีกเอาตัวรอดได้แม้ว่ามาโฮมอาจจะไม่วิ่งเก่งเท่ากับแจ็คสันแต่มาโฮมเนี่ยก็สามารถวิ่งใน
อืม อืม
play สำคัญเพื่อจะเปลี่ยน down ที่1หรือแม้กระทั่งทำ touchdown ได้เหมือนกัน
ก่อนที่พี่สุเมธจะไปไกลกว่านี้นะครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับต้องให้คุณผู้ชมค้างใจไว้ก่อนเพราะเดี๋ยว
อืม อ้าว อา
เรื่องของลามาแจ็กสันกับทางด้านของแพตตี้มาโฮมส์ยังมีให้คุยกันอีกยาวแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับพี่สุเมธครับเมื่อสักครู่เนี่ยก็ยังอุตส่าห์ไปโยงเอาลูกรักลูกชายบังเกิดเกล้าหัวแก้วหัวแหวนมาอย่างจอช
ครับ โอ้ โฮขนาดนั้น
อาเลน ดังนั้น Big Play จัดให้เลยครับพี่สุเมธครับกับเพลย์นี้ครับ
อา ครับ
Buffalo. Placement down. Bass's kick is up, and the kick is no good!
A little prophecy. Tyler Bass has struggled, and he just misses the kick.
ทำไมครับพี่สุเมธครับ มันคาใจมันเจ็บใจนักหรือไงครับ เลยต้องเอามาให้แฟนบิลส์เขาช้ำใจอีกรอบหนึ่งครับ กับไอ้ลูกเตะไซก้อยออกขวาเนี่ยครับ
ตอนที่เราตกลงกันในส่วนของ Smith Big Play จะไม่ใช่เฉพาะเป็น play ที่ประสบความสำเร็จ
อืม
แต่จะเป็น
ครับ
play ที่มันมีส่วนสำคัญกับเกม ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ตาม ซึ่งอีกครั้งเนี่ยที่ยกมาให้ดูเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Buffalo Bills ในเกมที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาเมื่อ 33 ปีที่แล้วแล้ว
อืม
ในครั้งนั้นเนี่ยทีม Buffalo Bills เข้าชิงซูเปอร์โบว์มันเป็นเกมที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกำลังจะมีโอกาสชนะ
ครับ
Giants เพราะตอนนั้นเนี่ยตามอยู่ แต่ปรากฏว่าสกอตต์นอร์วูดซึ่งเป็นตัวเตะตอนนั้นเนี่ยเตะ
อืม
field goal ระยะ 47 หลาไม่เข้าแบบเดียวกันเลยคือบานขวาเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
โอ้โห Buffalo Bill โดนซ้ำโดนซากกับเหตุการณ์ที่มันถือว่าเจ็บช้ำเอามาให้ดูไม่ใช่เป็นการตอกย้ำแต่มันต้องการชี้ให้เห็นถึงในส่วนที่ว่าตัวเตะมีความสำคัญนะในเกมสำคัญที่
อืม ครับ อืม
วัดกันด้วยคะแนนแบบชนิดเฉือนแบบที่จะตีเสมอหรือเฉือนชนะได้
ครับ นะฮะ ก็ดูแล้วเนี่ยแหละครับ Big Play เอาละครับ ผ่านพ้นไปนะครับกับสุเมธ Big Play ดังนั้นตอนนี้เราไปเจาะกันเลยนะครับ กับเกมที่หลายคนรอคอยอยู่นะครับ Ravens กับ KC ครับพี่สุเมธครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเจอกันแบบตอน peak กับ peak เนี่ยคู่นี้มันจะโอ้โหสุดยอดเลยนะ เหมือนเป็นคู่ชิงซูเปอร์โบว์ไกลๆประมาณแบบว่าชนะไปแล้วไปจองแชมป์ซูเปอร์โบว์อาจจะพอได้เลยนะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมาเจอกันเนี่ยก็หลายฝ่ายก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าลามาแจ็กสันดูเป็นต่อทางด้านของแพตตี้มาโฮมส์อยู่ 3 แต้มครึ่ง พี่สุเมธครับก่อนอื่นขอถามก่อน เป็นยังไงบ้างกับแพตตี้มาโฮมส์ในการเล่นนอกบ้าน ดูแล้วรู้สึกไงพิสูจน์แล้วหรือยังว่าเจ๋งจริงอะไรอย่างนี้กับเกมนัดที่ผ่านมา
ก็ต้องถือว่าโอเคเลยนะ การที่ทรงเกมของทีมอย่าง Chiefs เองตอนช่วงฤดูกาลปกติเนี่ยกระตุกปัดตุกเป๋ปีก drop ball วิ่งผิดเรามาโฮมเองก็ขว้างมี intercept เยอะ แต่สิ่งที่ Chiefs มีก็คือประสบการณ์แล้วก็ความนิ่งในการเล่นในรอบที่2แม้ว่าปีเนี้ยจะเป็นการที่ต้องเล่นนอกบ้านซึ่งมันไม่ได้เป็นสิ่งที่มาโฮมคุ้นเคยแต่ก็ทำได้ดีนะ
ครับ
อย่างเนี้ยอย่างการที่เล่นในรอบ
อืม
wild card แม้ว่าจะเล่นในบ้านเจอกับดอลฟินแล้วก็ชนะมาได้เนี่ยแต่ก็ต้องถือได้ว่าการที่ต้องเข้ามาเล่นในเกม wild card แล้วเกมถัดไปคือในรอบ divisional เนี่ยต้องออกไปเล่นนอกบ้านแล้วเจอกับบิลคู่รักคู่แค้นก็ยังสามารถเอาชนะมาได้ 27-24 เนี่ยก็ต้องถือว่าทีมนี้ไม่ธรรมดานะเวลาเข้ามาในรอบที่2เนี่ยอันตรายไม่เบา
อืมนะครับผมก็ถือว่าร้ายกาจทีเดียวนะครับ แต่แน่นอนครับว่าไฮไลท์คือการดวลกันของ2 quarterback ดังนั้นขออนุญาตเก็บไว้ช่วงท้ายนะครับ <chuckles> ขายของหน่อยขายของหน่อยแล้วนั้นเราไปดูกันในเรื่องอื่นๆก่อนแล้วกันครับพี่สุเมธขอเริ่มต้นกันที่เกมรับของคู่นี้หน่อยครับพี่สุเมธครับเพราะถือว่าก็เป็นจุดแข็งเป็นจุดที่ดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย
<laughs> อ๋อ ปีนี้อย่าง Kansas City Chiefs เองเนี่ย ที่ผ่านมาเราก็เคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่า เราจะคุ้นเคยกับการที่ทีมมีทีมบุกที่ยอดเยี่ยมทีมรับก็เหมือนกับว่าโอเคก็ หมายถึงว่าก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายแต่ว่าถ้าความโดดเด่นเนี่ยแน่นอนทีมบุกดูโดดเด่นกว่าแต่ปีนี้เกมรับของ Chiefs เนี่ยถือว่าเป็นจุดขายเป็นจุดเด่น เป็นส่วนที่ทำให้ทีมเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยประคองมาจนเข้ารอบมาได้ คือทีมรับของ
ครับ
Kansas City Chiefs ปีนี้ป้องกันการขว้างดี
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นทีมที่เสียแต้มน้อย อันดับที่ 2ของลีก
ครับ
คือเสียต่อเกมเนี่ยแค่ประมาณ
อืม
17.3 แต้มต่อเกมถือว่าเป็นเกมรับที่ดีแล้วถ้าเรามาดูเกมรับของ Ravens เองโอ้อันนี้ยิ่ง สุดยอดใหญ่เพราะตะกี้ที่พี่บอกว่าทีมอย่าง Chiefs เองเนี่ยเป็นทีมที่เสียแต้มน้อยอันดับที่2แต่ Ravens เหนียวอีกเป็นทีมที่เสียแต้มน้อยอันดับ1ของลีกเลยคือเสียแต้มเพียงแค่ 16.5 แต้มต่อเกมเพราะฉะนั้นที่ถ้าเรามาดูศักยภาพแล้วเนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยคล้ายๆกันมากก็คือเป็นทีมที่ป้องกันการขว้างดี
อืม
เสียแต้มน้อยแต่
อืม
จุดอ่อนกลับเป็นในส่วนของการป้องกันการวิ่งที่อยู่ระดับกลางๆของลีก ศักยภาพก็เลยดูใกล้เคียงกัน แล้วเกมที่มีเกมรับที่เหนียวแต้มแบบนี้มันทำให้ทีมบุกกว่าจะทำแต้มใส่กันเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เทคนิคจะต้องใช้ความสามารถมากเป็นพิเศษทำให้เกมเนี่ยมันมีความน่าดูเพราะว่าเกมรับเหนียวเกมบุกต้องหาช่องในการเจาะให้ได้
อืม อืม ครับ อื้อฮือพูดแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นคู่อื่นเจอกันเนี่ยผมจะบอกว่ามันน่าจะเป็นเกมแต้มต่ำ <chuckles> แต่ดูแล้วไม่น่าใช่ <laughs> แต่
<laughs>
ดูแล้วไม่น่าใช่ทีเดียวนะครับ Kansas เองก็ถือว่าตัวรับทีมรับก็ดูโดดเด่นหลายๆคนนะครับโคชก็เก่งนะโคชเกมรับของเขานะครับออกแบบมาได้ดีโดยเฉพาะเหมือนกับว่าไปเล่นงานเกมวิ่งอย่างที่พี่สุเมธบอกอะว่าทำได้ดีแต่บัลติมอร์เนี่ยไม่รู้เลยว่าเกมรับบัลติมอร์กับเกมรับของซันฟรานเนี่ยใครดุใครโหดกว่ากันนะพี่สุเมธนะแล้วก็ดูเป็นเกมรับที่ มัน progressive อะดูเป็นเกมรับที่บีบให้คู่ต่อสู้พลาดด้วยกันทั้ง2ทีมด้วยนะครับไม่แน่
ครับ
นะครับเราอาจจะเห็น turnover เป็นจุดเปลี่ยนของเกมเกมนี้เลยก็ได้ครับพี่สุเมธถ้าเกิดว่าเกมรับที่แข็งแรงแบบนี้เกมรุกของทั้งสองทีมที่มีอยู่จะไปสู้จะไปต้านทานไหวไหม
คือเกมรุกเนี่ยจริงๆเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ย ไม่ใช่เป็นทีมที่มีเกมรุกที่อ่อนด้อยเลยนะถ้าเรามามองอย่างทีมเจ้าบ้านอย่าง
ครับ
Ravens เองเนี่ยจุดเด่นปีนี้แน่นอนก็คือเกมวิ่งซึ่งเป็นอันดับที่1ของลีกเนื่องจากว่าตัววิ่งก็โอเคและที่สำคัญก็คือมี
อืม ครับ
quarterback อย่างลามาร์ แจ็กสันซึ่ง วิ่งเก่งมาก คือในฤดูกาลปกติเนี่ยวิ่งไปถึง 821 หลา คือพูดง่ายๆว่าตัววิ่งคนอื่นๆจากทีมอื่นเนี่ยที่เป็นตัววิ่งหลักเนี่ยบางคนวิ่งน้อยกว่าลามาแจ็กสันด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีทั้งตัววิ่งซึ่งเป็นตัวหลักอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ยังมี quarterback ที่วิ่งได้ดีด้วยเนี่ยมันทำให้เกมบุกจากการวิ่งของ Ravens ปีนี้ทรงประสิทธิภาพมาก นะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่เป็นอันดับที่
ครับ
1 ในเดียวกันถ้าเรามามองย้อนในเรื่องของการวิ่งของ
อืม
เกมรุกของ KC เนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นจุดอ่อนด้อยนะเพราะว่าปีนี้เกมรุกทางการวิ่งทางภาคพื้นดินเนี่ย
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีทางไอเซปาเชโกในช่วยในการวิ่งเนี่ยแต่
ครับ
มันก็เหมือนกับว่าเป็นตัววิ่งหลักที่เป็นตัววิ่งคนเดียวไม่ใช่เป็นพวกหมัด 1-2 เพราะว่าถ้าจะไป
อืม
หวังพึ่งกับทางฮีแลซึ่งเป็นตัววิ่งตัวสำรอง เมื่อก่อนเนี่ยถือเป็นตัวจริงนะแต่ว่าโดนพาเชโก้เนี่ยแย่งตำแหน่งตัวจริงไปเรียบร้อยแล้วก็กลายเป็นว่าเกมวิ่งเนี่ยถ้ามาเทียบกันดูแล้วเนี่ย ดูจะด้อยกว่าเรเวนส์อย่างเห็นได้ชัดส่วน
อืม
สิ่งที่มาทดแทนก็คือการขว้างแม้ว่าเราจะเห็นว่าปีนี้
ครับ
ทาง Chiefs เองจะมี การ drop ball มากอันดับหนึ่งของลีกก็ตามแต่ว่าศักยภาพของมาโฮมยังมีมนต์ขลังยังมีความสามารถในการที่จะขว้างให้กับปีกรับได้อยู่ดี
อือฮึ ใช่ เอาแค่ว่า Patty Mahomes จับคู่กับ Travis Kelce เนี่ยก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ของคู่ quarterback กับปีกที่ทำ touchdown ให้กันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Play-off ไปแล้วนะครับพี่สุเมธแหมแบบนี้มันจะพูดดูถูกกันไปหน่อยเปล่า
ไม่ใช่ว่าเป็นการดูถูกนะแต่ว่าสถิติที่ว่าของทางมาโฮมกับเคลซี่เนี่ยที่รับเนี่ยก็คือเป็นคู่
อืม
quarterback ปีกที่รับ touchdown เนี่ยถึง16 touchdown แซงหน้าคู่ของทอมเบรดี้กับ
ครับ
ล็อบกอนคาวสกี้ที่เคยทำไว้15ครั้งซึ่งแน่นอน
อืม
เคลซี่มาโฮมคู่หูแต่
ครับ
ไม่ใช่2คนนี้จะสามารถพาทีมไปตลอดรอดฝั่งมันต้องมีปีกคนอื่นมาช่วยด้วยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทางทีมบุกอย่างของ
อืม
KC ที่มีการปรับก็คือว่าถ้าสังเกตด้วยดีนะต้นฤดูกาลเนี่ยการขว้างบอลให้กับ ปีกของมาโฮมเนี่ยจะเป็นการกระจายบอลต่อเกมในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยจะกระจายปีกให้คนรับต่างๆเนี่ยประมาณ9คน10คนในแต่ละเกมแต่หลังๆเนี่ยแอนดี้รีดมีการปรับก็คือ เน้นเฉพาะคนที่ มีศักยภาพในการรับบอลได้ดีจริงๆเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกระจายบอลเยอะแหละ
ครับ
โอเคอาจจะไปเคลซี่เยอะหน่อยแต่คนที่สามารถที่จะขึ้นมาแล้วก็ทำหน้าที่ในการรับบอลดีอย่างเหลือเชื่อก็คือตัวปีก
อืม
rookie อย่างราชีไรส์ซึ่งถือว่าฟอร์มดีในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังรับบอลไม่ค่อยพลาดแล้วก็กลายเป็นปีกเบอร์2ของทีมหมายถึงว่าเป็นปีกที่รับบอลนะเบอร์2แต่ถ้าเป็นปีกนอกเนี่ยคือตอนนี้กลายเป็นเบอร์1ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม ครับ อืมนะครับผมก็ดูว่ายอดเยี่ยมอยู่เหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพูดพี่สุเมธพูดมาผมว่าน่าสนใจทีเดียวเพราะพี่สุเมธพูดถึงชื่อกุนซือมาแล้วนะครับงั้นขอวัดกันตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันที่ตัวพระเอกทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นลามาหรือว่าแพตตี้มาโฮมส์กุนซือเป็นไงครับพี่สุเมธครับ
ครับ ครับ คือกุนซือทั้งสองฝ่ายเนี่ยรู้เขารู้เรา กันดีมากเลยนะ
อืม
เพราะว่า
ครับ
จอห์นฮาร์บอร์ของ Ravens เองเนี่ย อดีตเนี่ยเคยเป็นลูกน้องเก่าของแอนดี้รีดซึ่งเป็นหัวหน้าโค้ชของ Kansas City Chiefs เพราะว่าฮาร์บอร์เนี่ย
ครับ อือฮึ
เขาเคย เป็นโค้ชทีมพิเศษ แล้วก็เคยเป็นโค้ชตัวคุมปีกช่วงปี 1998 ถึงปี 2007 สมัยที่อยู่ที่
อืม
Eagles ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแอนดี้รีดเป็นหัวหน้าโค้ช ที่ Eagles ซึ่ง
ครับ
ตรงเนี้ย พูดง่ายว่าเห็นกันมา รู้จักกันมา แล้วตอนที่ฮาร์บอร์มาได้งานการเป็นหัวหน้าโค้ชที่เรเวนเนี่ย
อืม
แอนดี้รีดยังพูดเลยนะว่า เขาเชื่อเลยว่าการที่ ทีมเรเวนส์ได้ฮาร์บอร์มาเป็น หัวหน้าโค้ชเนี่ยจะเป็นบุคลากรที่มีคุณค่า แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยซึ่งโอ้พูดไปพูดมาเนี่ยมันผ่านมาเป็นปีที่
อืม
16 แล้วที่ฮาร์บอร์เนี่ยคุมทีมเรเวนส์
อ๋อ ครับ
แต่ สิ่งที่แอนดี้รีดเคยพูดไว้ตอนที่ฮาร์บอร์มารับงานจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเครื่องพิสูจน์เลยว่า สายตาในการมองของแอนดี้รีดที่มองฮาร์บอร์เนี่ยไม่เคยผิดเลย
อืมอืม
เขาเห็นว่าคนเนี้ยมีศักยภาพ เห็นว่ามีความสามารถ แล้วครั้งเนี้ยเหมือนกับอาจารย์กับลูกศิษย์มาเจอกัน มันจะเป็นเกมที่วัดกันแล้วว่า
ครับ
อาจารย์จะเหนือกว่าลูกศิษย์ไหม หรือลูกศิษย์จะสามารถที่จะ
อืม
พูดง่ายว่าไม่อยากใช้ว่าล้างครูนะ แต่สามารถที่จะเอาวิชาความรู้ของครูเนี่ยเอามาเล่นงานใส่ทีมของครูได้
อา อืม ครับแหมของมันเคยๆเปล่าปั้นมากับมือรู้อยู่แล้วว่าประมาทตรงไหนอะไรยังไงนะครับแล้วคราวนี้แหมจะบอกว่าสดจะบดเก่าไหมมันก็ไม่สดเท่าไรนะมันก็เก่าทั้งคู่แล้วแหละ
<chuckles> อืม
<chuckles> นะครับมันก็เก่าทั้งคู่แล้วแหละดังนั้นโอ้โฮอาจารย์หรือลูกศิษย์ดีล่ะพี่สุเมธที่พี่สุเมธมองว่าณนาทีนี้ร้อนกว่า
ใช่ คือถ้ามองตรงจุดเนี้ยพี่ยังเชื่อว่าแอนดี้รีดยังมีความเก๋าในการแก้เกมได้ค่อนข้างดี แล้วก็ประสบการณ์ในเกมใหญ่ๆเนี่ยเจอมาเยอะมากกว่า
อืม ครับ
เพราะว่าผ่านในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้องอย่าลืมว่า KC เนี่ย เข้าชิงแชมป์สายเนี่ย6สมัยติดต่อกันแล้วนะ
ใช่
ตั้งแต่ฤดูกาลปี 2018 โดย 5 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 แล้วก็
อืม
พอชนะในการเป็นแชมป์สายก็สามารถเข้าไปถึงซูเปอร์โบว์โดยในบริษัทของทีมเนี่ยได้แชมป์ซูเปอร์โบว์มาแล้วเนี่ย3สมัยโดย 2 สมัยหลังเนี่ยก็คือซูเปอร์โบว์ครั้งที่ 54 กับ 57 ซึ่งมันก็ไม่นานเอง มันยังเป็นช่วงที่พูดง่ายๆว่าตัวผู้เล่นในชุดเนี้ย
ครับ
ก็ยังหลายๆคนก็ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหน
ยังไม่ไปไหนใช่
นะครับ
ครับอืมดังนั้นก็ถือว่า ก็ดูใกล้เคียงกันนะแต่พูดแบบนี้เนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้ลุ้นเลยอะเหมือนห่างๆอ้าว ซึ่งหลายฝ่ายเขาก็เชื่ออยู่แล้วว่ามันห่างกันจริงๆครับหลายฝ่ายก็เชื่อว่า Ravens ดูเหนือกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้
อืม
ใครหลายๆคนยังเชื่อว่า KC จะพลิกชนะได้ ก็คือตัวแปรนี้ครับ ตัวแปรของแพตตี้มาโฮมส์เนี่ยนะครับ มันจะมีลูกปาฏิหาริย์มันจะมีความเหนือชั้น บวกกับภาพจำของลามาร์แจ็กสันว่ามักจะ choke หรือเปล่าในเกมใหญ่ๆ จุดนี้มันจะเป็นเหมือนเดิมกับที่คนติดภาพไหมพี่สุเมธ
มาดูทางด้านลามาแจ็กสันก่อนแล้วกันที่หลายคนมองว่าเอ๊ะตกลงแน่จริงหรือเปล่าเพราะว่า
ครับ อืม
ลามาเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่า เขาค่อนข้างจะวิ่งเยอะ เอะอะวิ่งเอะอะวิ่ง กลายเป็นว่าบางคนแรกๆแซวด้วยซ้ำไปนะว่าเอ๊ะตกลงเป็นตัววิ่งที่ขว้างบอลได้หรือเปล่า มันไม่ใช่เป็น
อะ
quarterback หรือเปล่าแต่ฤดูกาลเนี้ยสิ่งที่ลามาแจ็กสันแสดงให้เห็นเลยก็คือว่าเขาสามารถพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ในการที่จะ
ครับ
เน้นในการขว้างก่อน วิ่งคือจังหวะ2
อืม
คือถ้าไม่ได้จริงๆค่อยวิ่งไม่ใช่ว่าเป้าแรกไม่มีละเป้าแรกไม่ว่างละไปละ
ครับ อืมอืม
วิ่งเองเลยต่างซึ่งมันก็มีส่วนนะที่ทำให้ อาจจะทำให้เขาบาดเจ็บในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาการวิ่งเยอะๆถึงแม้ว่าเขาอาจจะรู้จังหวะในการวิ่งของเขาเองแต่การที่วิ่งมากเนี่ย เหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นง่ายไง
ครับ
โอกาสที่บาดเจ็บมันก็สูงซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงในช่วง2ฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้เขาเนี่ยไปแป๊กในช่วงปลายฤดูกาลแต่ฤดูกาลเนี้ยลามาร์แจ็กสันสามารถ
ครับ อืม
รักษาสภาพร่างกายจนเข้ามาใน รอบที่2ได้และที่สำคัญอีกอย่างก็คือว่าในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายๆฤดูกาลคือ7นัดหลังสุดที่ลงเล่น
ครับ
เขาชนะรวดเลยนะ
อืม
ไอ้สถิติที่ว่าเนี่ย7นัดเนี่ยรวมในรอบที่2ด้วยซึ่งเขาสามารถขว้างไปถึง18ทัชดาวน์เสียแค่2 intercept แล้วก็เป็นการวิ่งเองเนี่ยเพียงแค่7นัดหลังนะ
ครับ อื้อฮือ ครับ
440หลา
อื้อฮือ <sighs> เอาแพตตี้มาสู้หน่อยครับ <chuckles> ฟังแล้วท้อ
<laughs>
<laughs>
แต่ถ้ามาดูทางด้านของมาโฮมคือฤดูกาลเนี้ยแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกที่จะต้องเล่นเกมรอบ2นอกบ้านเนี่ยแต่ว่ามาโฮมก็แสดงเห็นว่ามันก็ไม่ใช่เป็นอุปสรรคสำคัญอะไรมากมาย
อืม ครับ
เล่นนอกบ้านในบ้าน
อืม
ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้มาโฮมต้องยากลำบากอะไรมาก
ครับ
แล้วถ้าเรามาดูสถิติอย่างที่น่าสนใจก็คือว่า ลามาแจ็กสันเนี่ย เวลาเจอกับมาโฮมเนี่ย4ครั้งหลังเนี่ยปรากฏว่าโดนมาโฮมเล่นงานคือมาโฮมชนะ3แพ้แค่1
ครับ
แล้วก็มาโฮมเนี่ยเป็น quarterback คนเดียวที่สามารถเอาชนะลามาแจ็กสันได้มากที่สุด ในบรรดา
อืม
quarterback ทุกคนที่เจอกับลามาแจ็กสัน
ครับเออ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมีดวงมีอะไรข่มๆกันอยู่พอสมควร
แหม่ราวงูกับเชือกกล้วยก็ไม่ปานแต่ถ้าเกิดว่ามองถึงความพร้อมหมัดต่อหมัดปอนด์ต่อปอนด์กันของสองทีมถ้า เกมนี้ Chiefs จะชนะได้เนี่ยโอ้โฮมาโฮมส์มันต้องไล่ยำลามามันต้องเหนือกว่าชัดเจนเลยนะเพราะว่าทุกอย่างทุกหน่วยมันดูเป็นรองหมดเลยครับพี่สุเมธครับเรื่องแบบนั้นจะเกิดไหมครับในสายตาของพี่สุเมธ
คือวิธีการตั้งรับ ในสไตล์การเล่นของลามาแจ็กสันเนี่ย คือโค้ชเกมรับก็คือสตีฟ สแปกนิโอโลเนี่ย
ครับ
จำเป็นที่จะต้องหาคนมาคอย spy
อืม
ลามาแจ็กสัน
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่า ไม่รู้เลยว่าจังหวะไหนเขาจะวิ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีใครคอย
อืม
spy เนี่ย เผลอๆเนี่ยโดนวิ่งหลุดแต่การที่จะมีคนไป spy นั่นก็หมายถึงว่าทีมรับจะต้องขาดคนคนหนึ่ง ในการป้องกันในการขว้าง
ครับ
เพราะส่วนใหญ่คนที่จะ spy เนี่ยก็มักจะเป็นไม่เป็นพวก linebacker ต้องเป็นพวก safety
อือฮึ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีการสุ่มเสี่ยงในแง่ที่ว่าถ้าเอาคนคอย spy แต่ การที่จะต้องเสียตัวที่จะต้อง ช่วยในการคุมปีกซึ่งอย่าลืมนะทีมอย่าง Ravens เองเนี่ยโอ้โหมีพวกสุดยอดปีกเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเซฟลาเวอร์ตัว ปีกดาวรุ่งเป็น rookie แต่ว่าปีนี้กลายเป็นคนที่รับบอล แล้วก็ทำระยะมากที่สุดในทีม แล้วที่สำคัญก็คือ
ครับ
ตัวปีกใน ถ้าเกิดเกมนี้มาร์คแอนดรูสามารถที่จะกลับมาได้เนี่ย
อืม
จากการบาดเจ็บที่ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ 11 เนี่ยถ้ากลับมาได้เนี่ยจะช่วยทางด้านของแจ็คสันในการที่จะมีเป้าหมายในการขว้างบอลแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไอเซไลลี่ซึ่งเป็นปีก ในตัวสำรองที่ขึ้นมาแทนมาร์คแอนดรูแต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะในหลายๆเกมที่ผ่านมาที่เราเห็นฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า
ครับ
ลามา อาวุธเยอะ
อืม
แล้วก็
อืม
เล่นในบ้าน ทีมรับถือว่าจะต้องเตรียมการบ้านในการที่จะต้องเล่นงานใส่ลามาเนี่ย ก็ต้องเตรียมตัวมาให้ดี ทรงแบบเนี้ย ถามว่า เลเว่นดูจะได้เปรียบไหมเนี่ยแน่นอนมีส่วนที่ทำให้ได้เปรียบค่อนข้างเยอะ
ครับอืมนะฮะก็คงจบที่ Ravens ใช่ไหมพูดแบบนี้เนี่ย
คือเอาอย่างนี้ พี่จะพูดคล้ายๆกับในส่วนของเกมคู่ชิงของสาย NFC
อืม
คือถ้าเราดูจากตัวเลขดูจากสถิติดูจากผลงานที่ผ่านมา ทีมเจ้าบ้านไม่ว่าจะเป็นเลเว่นหรือว่าถ้าพูดถึงไนเนอร์ก็ดูเหนือกว่าไลออนส์แต่สิ่งหนึ่งซึ่ง เป็นสิ่งที่ KC มีฝรั่งเขาเรียกว่า intangible
อืมอืม
คือสิ่งที่มันเหมือนกับมีอยู่แต่มองไม่เห็นหรือถ้าจะพูดว่ามันเป็นพลังแฝงอ่ะคือสิ่งที่
อืม
หรืออาจจะพูดอีกอย่างก็คือเป็นความมหัศจรรย์เป็น magic เป็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งตรงเนี้ย
ครับ อืม
ทีม KC มี
ครับ
แม้ว่าสถิติจะดูเป็นรองแม้ว่าจะต้องเล่นนอกบ้านแต่ไอสิ่งที่มองไม่เห็นที่มันแฝงอยู่ภายในโดยเฉพาะยิ่งอยู่กับตัวของมาโฮมเนี่ยไอตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้มันสิ่งที่ไม่รู้อ่ะมันไม่สามารถตีเป็นตัวเลขเป็นสถิติได้แต่มันเกิดขึ้นแล้วหลายๆคนก็สะอื้นกับการที่เจอไอพลังแฝงแบบเนี้ยของทั้งมาโฮมแล้วก็ทีมของ
เออ ครับ อืม อืม ครับ
KC
ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์
เพราะฉะนั้น โอกาสที่จะพลิกล็อกเกิดขึ้นได้ไม่ยาก
เออ นะครับซึ่งสุดท้ายก็ไปลุ้นเอาเองแล้วกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะไปเพราะดูน้าแกไม่ยอมตอบแน่ๆฮะอ้าวก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับใครจะเป็น2ทีมที่ผ่านเข้าสู่ซูเปอร์โบว์ในฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าหลังจากจบสัปดาห์นี้ไปเนี่ยซูเปอร์โบว์ยังไม่แข่งนะครับเพราะว่าต้องเว้นที่ก่อนให้กับโปรโบว์ซึ่งช่วงนั้นเดี๋ยวเราคงมีเวลามาพูดคุยทบทวนกันนะครับ
<laughs> <laughs> ครับ
เราไว้ติดตามนะครับว่า EP หน้าเราจะคุยกันเรื่องไหนนะครับเอาละครับวันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ